บนดอยสูงในจังหวัดเชียงราย มีหน่วยงานเล็กๆ หน่วยงานหนึ่ง ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่แอบซ่อนในป่าและดอยสูง หลายคนเคยมาเยือนต่างบอกว่า พวกเราเป็นหน่วยงานที่มีความแปลก และไม่เหมือนใครทั้งหมดในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นอกจากนี้เรายังมีที่ตั้งอยู่เหนือสุดของทุกหน่วย สถานที่เราจะพาท่านไปรู้จักก็คือ สถานีวิทยุกระจายเสียง 914 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตั้งอยู่บนดอย 914 ป่าสักกิ่วทับยั้ง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ที่ทำงานของเราจะแปลกตาไปทันที หากวันไหนที่ให้กำลังพลของหน่วยแต่งกายประจำเผ่ามาทำงาน จะมีสีสันหลากหลายทั้งการแต่งกายและภาษาพูด ความน่ารักที่ปรากฏอยู่ทุกชาติพันธุ์ และที่สำคัญเรามีผู้นำที่มีความคิดก้าวหน้า ผู้เคียงข้างเราตลอดเวลา แม้ว่าเราจะก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 วันเวลาไม่เคยทำให้เราเก่าเลย พวกเราเดินไปพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ บวกกับพลังสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ เติมเต็มความแข็งแกร่งด้วยประสบการณ์จากรุ่นพี่ๆ ที่ทุกคนมุ่งปรารถนาเดียวกัน คือ เป็นสื่อเพื่อชาติพันธุ์ เราจะอยู่เคียงข้างท่านเสมอทุกห้วงเวลา ขอกำลังใจให้กับทีมผู้ประกาศ และทีมงานเบื้องหลัง เพียงแค่ท่านกดติดตาม ที่เพจวส914 นทพเชียงราย แค่นี้เราก็อยู่เป็นเพื่อนท่านตลอดไป วส914 วิทยุในตำนาน